สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เจอกับคุณ Kru yui ในสัปดาห์ที่ เก้า หน่วยการเรียนรู้หนูน้อยน่ารักค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ Kru yui จะมาสอนเด็กๆในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยว Kru yui จะพาเด็กๆไป warm up ร่างกายโดยกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานค่ะ เอาเด็กๆยืนขึ้นแล้วก็ทำพร้อมๆกับ Kru yui นะคะสำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูหนึ่งรอบแล้วก็เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ เอามือจับหัว จับไหล่ จับสะเอว แล้วก็ส่ายเอวแรงๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็สะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือ สะบัดข้อเท้าค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำพร้อม รอบนี้จะทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอามือจับหัว จับไหล่ จับสะเอว ส่ายเอวแรงๆ แล้วก็สะบัดข้อมือข้อเท้าแรงๆค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง ออกกำลังกายรับแสงตะวัน โดยเด็กๆเต้นพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ไปทำกิจกรรมกันเลย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเรา
พวกเรา
สูงสูง
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาวพวกเราสูงสูง
พวกเราสูงสู ง
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
เก้า เก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่ง เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสอง เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสาม เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่ เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำห้า เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหก เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ด เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล่วคล่องว่องไว ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้าออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก พวกเราแข็งแรงโตไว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  ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา
กับคุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน
คุณนกเฮินบิน
บิน บิน ร่อนไปร่อนมา พวกเราร่าเริงแจ่มใส ออกกำลังกายออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกายออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณสิงโต
สิงโตหนึ่ง สิงโตสอง สิงโตสาม สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด สิงโตแปด เมียวเมียว พวกเราไม่มีโรคภัย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวัน เหนื่อยกันใช่ไหมคะ แต่สนุกมากกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะต่อไปนะคะ คุณ Kru yui ก็มีกิจกรรมผ่อนคลายโดยใช้เบรนยิมกรรไกรไข่ผ้าไหมให้เด็กๆได้ ทำกันด้วยค่ะ เพื่อผ่อนคลายกันนะคะ โดยวิธีการเล่นมีดังนี้ค่ะ กรรไกรเราจะทำมือแบบนี้นะคะ ไข่กำค่ะผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร โดยคุณครูจะเล่นให้เด็กๆดูหนึ่งรอบ แล้วก็เด็กๆทำตามครูนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบสองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร โอเคค่ะ รอบนี้ทำพร้อมกับคุณครูนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบสองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็ครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้อัดคลิปวิดีโอส่งมาหา Kru yui ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆอัดคลิป เต้นประกอบเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวันเหมือนที่คุณ Kru yui เต้นให้ดูเมื่อกี้นะคะ จากนั้นให้ผู้ปกครองอัดคลิปเด็กๆ แล้วก็ส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย